สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชวนให้มาฝึกเปิดสะโพกกัน เปิดขาหนีบด้านในแล้วก็ได้แกนกลางลำตัวด้วย เราก็จะทำในท่าของ Dog PP ก็คือท่าสุนัขฉี่นั่นเอง เป็นยังไงลองฝึกกันดูค่ะ ร้าวนิดนึงนะคะ อยู่ในท่าของ All Four Position เหมือนเดิมนะคะ ปลายเท้าสองข้างจิกพื้นไว้ แขม่วหน้าท้อง ศีรษะพุ่งไปด้านหน้า จากนั้นค่ะ ปลายเท้าซ้ายจิกพื้นค่ะ แล้วค่อยๆยืดขาทางด้านซ้ายตึง ยืดขาก่อนเนาะ เปลี่ยนค่ะ กลับมา ปลายเท้าขวาจิกพื้นค่ะ ดันส้นเท้าไปด้านหลัง ยืดขาให้ตึง ผลักส้นเท้าไปใกล้กับพื้นด้วย 3 2 1 ค่ะ กลับมาค่ะ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยืดขาไปด้านซ้ายไปด้านหลัง คราวนี้ผลักขาขวาไปด้านหลังด้วย ม้วนกระดูกรองก้นลงค่ะ หลังเหยียดยาว หายใจ 3 2 1 ค่ะ ค่อยๆกลับมาวางเท้ากลับลงไป คราวนี้ค่ะ Dog PP แล้ว ได้แกนกลางลำตัว ได้ขาหนีบด้านในนะคะ เริ่มเลยค่ะ ฝ่ามือสองข้างนะคะ ขยับให้อยู่ใต้หัวไหล่ ปลายเท้าจิกพื้นจะง่ายกว่า จากนั้นค่ะ ค่อยๆหายใจเข้ายกเข่าขึ้นมา จะเห็นว่าหัวเข่า ส้นเท้าระดับเดียวกัน แนวเดียวสะโพกนะคะ สองแขนตึงศีรษะพุ่งไปด้านหน้า หายใจออกวางกลับลงไป อีก3รอบ หายใจเข้า หายใจออก ลำตัวตรง หายใจเข้า สะโพกขวาบะปิดเข้ามานะ หายใจออก 2รอบ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก รอบสุดท้ายค่ะ ค้างไว้ จากนั้นค่อยๆยืดขาทางด้านซ้ายตึงกระดกปลายเท้า ยกแขนทางด้านขวาขึ้น 3 2 1 วางมือ งอเข่า วางเข่ากลับลงไป หายใจ เหนื่อยแล้วใช่ไหม เปลี่ยนข้างค่ะ ทางนี้บ้าง All four ค่ะ ปลายเท้าจิก เหมือนเดิม ยกเข่าค่ะ ทางด้านขวาขึ้นมา หัวเข่า ข้อเท้า แนวเดียวกัน แขนสองข้างเหยียดตึง กลับลงมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก สะโพกซ้ายนะคะ ไม่ตักไปนอกนะ หายใจออก รอบสุดท้าย แล้วค่อยๆยืดขาค่ะตึง พร้อมกับยืดแขนทางด้านซ้ายไปด้านหน้า 3 2 1 วางมือ งอเข่า วางขากลับลง หลังเท้าแนบพื้นค่ะ เดินมือไปด้านหน้า Child Pose สองแขนค่ะไปด้านหลัง MBO ประสานค่ะนิ้วมือ 10 นิ้ว เหยียดแขนตึง ยืด คลาย ได้ขาหนีบด้านใน ได้สะโพกนะคะ แล้วก็ยังได้แกนกลางลำตัวแถมอีกด้วย สำหรับวันนี้ค่ะ ร้าวรานนิดๆ กลับไปคิดถึงกัน สวัสดีค่ะ